ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ ยี่สิบแปด วิ่ง สองร้อย เมตร ชั้น ป ห้า ชาย ช่องวิ่งที่หนึ่ง เด็กชายพีรวิทย์ มณีเกียง สีน้ำเงิน ลำดับที่สอง เด็กชายประพังกร สาลิพันธ์ สีแดง ลำดับที่สาม เด็กชายเตชิต อุปนันท์ สีฟ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลำดับที่สี่ เด็กชายกวี อภิชัยเฉลิญกุล สีม่วง ลำดับที่ห้า เด็กชายภูพัฒน์จารุรักษกุล สีเขียว ลำดับที่หก เด็กชายพานุเมธแสงมโน สีขาว ลำดับที่เจ็ด เด็กชายอัธนนท์จักรวาล
อาโมชูเปอร์ตะบรึตะบรึ
อันนี้มาแทนคนละคนกับอัธนนท์เนี่ย เด็กชายลำดับที่แปด เด็กชายจิรนนท์สุกันทอง สีชมพู อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวจริงนี่เปลี่ยนนี่ ลำดับที่เก้า เด็กชายไพพันธ์แสงสว่าง สีแสด
อาจจะเป็นอาจจะมีนักกีฬาหลายคนช่องไม่ว่ากันไปแล้วครับโอโต้สี สีเขียวเนี่ยเอามาเอาเราดูสีเขียวครับดูสีเขียวครับโอ้ไม่อ่านแล้วครับเราดูที่สองที่สองกับที่สามอ่ะเอาที่สองกับที่สามอ่ะเอาที่สองที่สามโอ้เอาละครับห้าสิบเมตรทางตรงเอาดูที่สามครับที่สามฟ้าฟ้าชมพูฟ้าชมพูฟ้าชมพูกลายเป็นชมพู